สวัสดีครับ Friend Zone Football เจ็ดสตาร์เบอร์สิบราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเบอร์สิบคนปัจจุบันของมาดริดคือลูก้าโมดริชที่ปัจจุบันเจ้าตัวมีอายุปาไปแล้ว สามสิบหก ปี หลังจากจบฤดูกาลนี้สัญญาของเจ้าตัวจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง และดูแนวโน้มว่าทางมาดริดคงไม่น่าจะต่อสัญญาลูก้าโมดริชออกไป เนื่องจากอายุที่มากขึ้นบวกกับค่าเหนื่อยมากถึงสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ ฤดูกาลนี้จึงอาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายของลูก้าโมดริชที่จะได้สวมใส่เสื้อเบอร์สิบนี้ต่อไป เราลองมาไล่ดูกันครับว่าตั้งแต่ยุค สองพัน ว่ามีนักเตะคนไหนบ้างที่ได้รับเกียรติสวมเสื้อเบอร์สิบนี้ก่อนจะมาถึงมือของลูก้าโมดริชถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย คนที่หนึ่ง หลุยส์ฟิโก้ ประเทศโปรตุเกส ปี สองพัน ถึง สองพันห้า นักเตะที่แฟนๆบาร์ซ่าเกลียดขี้หน้ามากที่สุด เพราะหลุยส์ฟิโก้ได้หักหลังสโมสรบาร์เซโลนามาร่วมทีมคู่ปรับตลอดกาลอย่างเรอัลมาดริดในปี สองพัน ของแผนการสร้างกาลาติกอสภาคที่หนึ่งแผนการดึงนักเตะระดับโลกมารวมตัวกันไว้ที่มาดริด อาทิเช่น ซินดินซีดาน โรนัลโด อาร์ ไนน์ และเดวิดแบ็คแฮมเป็นต้น แต่หลุยส์ฟิโก้คือนักเตะระดับโลกคนแรกที่ย้ายเข้ามาในแผนการนี้ หลุยส์ฟิโก้คือตำนานเบอร์เจ็ดทั้งทีมชาติและสโมสร ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน สปอร์ติ้งลิสบอนหรือบาร์เซโลนา เขาก็จะเลือกใส่เบอร์เจ็ดเท่านั้น แต่การย้ายมาที่มาดริดเบอร์เจ็ดกลับมีเจ้าของอยู่แล้ว คือราอูลกอนซาเลส เด็กปั้นของทางสโมสร มันจึงทำให้หลุยส์ฟิโก้ต้องใส่เสื้อเบอร์สิบนี้ไปแทน ตลอด ห้า ปีที่มาดริดเขาคว้าแชมป์ไปเจ็ดถ้วยด้วยกัน โดยแบ่งเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัย แชมป์ลีกสองสมัย สเปนิชซุปเปอร์คัพสองสมัย แชมป์สโมสรโลกหนึ่งสมัย และยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีกหนึ่งสมัย ถือว่าเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากมายกับมาดริดและเป็นตำนานของทีมอีกด้วย คนที่สอง โรบินโญ่ ประเทศบราซิล ปี สองพันห้า ถึง สองพันแปด จากนักเตะระดับโลกส่งต่อมายังดาวรุ่งพุ่งแรงที่ย้ายมายุโรปก็มาเล่นให้กับทีมใหญ่อย่างมาดริดเลยทางสโมสรมั่นใจสุดขีดว่านักเตะคนนี้จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเตะคนต่อไป โรบินโญ่ประสบความสำเร็จมากมายกับสโมสรซานโตสในบ้านเกิด สวนทางกับที่มาดริดที่เขามีผลงานที่ไม่ดีเท่าที่ควร แถมมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลา ทำให้โรบินโญ่ไม่ได้รับความไว้วางใจเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเท่าที่ควร ก่อนจะย้ายทีมแบบไม่คาดคิดไปเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันแปด ทิ้งผลงานไว้ที่ สามสิบห้า ประตู ยี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ จากการลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการ หากโรบินโญ่ไม่ได้ใส่เสื้อหมายเลขสิบ เขาอาจมีชีวิตการค้าแข้งที่เปลี่ยนไป ไม่ต้องมากดดันและแบกรับความหวังอะไรมากมายแบบนี้ คนที่สาม เวสลีย์ ชไนเดอร์ ประเทศเนเธอร์แลนด์ ปี สองพันแปด ถึง สองพัน พันเก้า ชไนเดอร์ย้ายจากสโมสรอาแจกในลีกบ้านเกิดมายังเรอัลมาดริดตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด โดยตอนนั้นเขาถูกคาดหวังว่าจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับโลกได้อีกคน ปีแรกของชไนเดอร์เขาสวมใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม ต่อจากเดวิดแบ็คแฮมที่ย้ายออกไปก่อนหน้านั้นและเป็นกำลังหลักในการพาเรอัลมาดริดรักษาแชมป์ลีกและบอลถ้วยในประเทศไว้ได้ ก่อนที่ในปีถัดมาเขาจะถูกทางสโมสรมอบเสื้อหมายเลขสิบที่ทรงคุณค่านี้ไว้ แต่การสวมเสื้อเบอร์นี้มันเหมือนเป็นอาถรรพ์ เพราะแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นที่เวสลีย์ชไนเดอร์ได้สวมเสื้อเบอร์สิบ เขาก็มีผลงานที่แย่ลงอย่างเห็นได้ชัด จนสุดท้ายในปีถัดมาก็ย้ายทีมไปเป็นตำนานที่อินเตอร์มิลานในประเทศอิตาลี จบชีวิตอันสั้นที่ประเทศสเปนไว้เพียงแค่สองปี และคงยากมากๆที่จะมีนักเตะคนไหนกล้ามาใส่เสื้อเบอร์สิบนี้ คนที่สี่ ลาซาน่า เดียร่า ประเทศฝรั่งเศส ปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด นักเตะในลิสต์นี้ที่ดูมีชื่อเสียงน้อยที่สุด เดียร่าอาจจะไม่ใช่นักเตะชื่อดังอะไรมากมาย แต่การพาสโมสรเล็กๆอย่างพอร์ตสมัธคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ และการอยู่ทีมใหญ่มาก่อนทั้งเชลซีและอาร์เซนอล ก็พอจะทำให้เจ้าตัวดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นไปทางรับมากกว่ารุก ทำให้เดียร่าอาจไม่ได้มีผลงานอะไรที่โดดเด่น และทำให้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ลูกหนัง เดียร่าย้ายมาอยู่กับมาดริดในปี สองพันแปด สวมเสื้อหมายเลขหก ก่อนที่ฤดูกาลถัดมาจะย้ายมาใส่เสื้อเบอร์สิบต่อจากชไนเดอร์ที่ย้ายออกไป แต่ใส่อยู่ได้แค่สองฤดูกาลเท่านั้นก็ถูกยึดเสื้อไป และใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบสี่ แทน การย้ายเบอร์เสื้อในครั้งนี้เกิดจากตำแหน่งการเล่นของเจ้าตัวที่ไม่เหมาะจะใส่เสื้อหมายเลขสิบของจอมทัพสโมสร และเป็นการลดความกดดันไปในตัวอีกด้วย ห้า ฤดูกาลกับมาดริด เดียร่ามีผลงานที่ดีและไม่ดี ไม่มีอะไรที่โดดเด่นเท่าที่ควร มีเพียงการใส่เสื้อหมายเลขสิบนี้เท่านั้น ที่แฟนๆน่าจะจดจำเขาได้ดีกว่าผลงานในสนาม คนที่ห้า เมซุตโอซิล ประเทศเยอรมัน ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม จอมทัพดาวรุ่งจากเยอรมันย้ายมาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบ และสวมใส่เสื้อเบอร์ ยี่สิบสามเพียงปีแรกกับมาดริดเขาก็โชว์ผลงานได้อย่างประทับใจ ยิงไป สิบ ลูก แอสซิสต์อีก ยี่สิบแปด ทำให้ฤดูกาลถัดมาเขาจึงได้รับเสื้อหมายเลขสิบจากเดียร่าโดยทันที เมซุตโอซิลถือเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จอย่างมากต่อจากลุยฟิโก้ในเรื่องผลงานส่วนตัว แต่ผลงานของสโมสรเขากลับคว้าแชมป์ลีกและบอลถ้วยอย่างละหนึ่งสมัยเท่านั้น เมซุตโอซิลเป็นที่รักของแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมาก แต่ด้วยการลงทุนที่บ้าเลือดของประธานสโมสรฟลอเรนติโนเปเรสที่อยากสร้างกาลาติโกสอีกครั้ง ทำให้ทางสโมสรตัดสินใจซื้อกาเรตเบลมาด้วยราคา หนึ่งร้อย ล้านยูโร บวกกับนักเตะอื่นๆในตลาดซัมเมอร์นั้นสูงถึงเกือบ สองร้อย ล้านยูโร ทำให้มาดริดต้องตัดสินใจขายนักเตะออกจากทีมเป็นการด่วน และหนึ่งในนั้นก็คือเมซุตโอซิลที่ขายออกไปให้อาร์เซน่อลเพียงราคาแค่ สี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งหากเทียบกับผลงานแล้วเป็นราคาที่ถูกเอามากๆ หากโอซิลไม่ได้ถูกขายออกไป เขาอาจมีชีวิตที่ดีกว่านี้ในช่วงท้ายของอาชีพ และตำนานเบอร์สิบก็ยังคงถูกสาปอีกครั้ง คนที่ หก ฮาเมส โรดริเกส ประเทศโคลัมเบีย ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด นี่คงเป็นเจ้าของเบอร์สิบที่อาภัพมากที่สุด ฮาเมส โรดริเกส โด่งดังสุดขีดจากลูกยิงอันมหัศจรรย์ในบอลโลกปี สองพันสิบสี่ และด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาบวกกับฝีเท้าที่ไม่ธรรมดา ทำให้มาดริดตัดสินใจทุ่มเงินมหาศาลซื้อมาจากสโมสรโมนาโกในลีกฝรั่งเศสและมอบเสื้อหมายเลขสิบที่ว่างลงตั้งแต่เมซุตโอซิลย้ายไปในปี สองพันสิบสาม โรดริเกสทำผลงานได้ดีในปีแรกกับมาดริดจนมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกสเปน แต่หลังจากนั้นชีวิตของเขาก็เหมือนรถไฟเหาะจากตัวจริงในฤดูกาลก่อนก็ถูกอาการบาดเจ็บรบกวน ผลงานในสนามก็ไม่ดีเท่าที่ควร ทำให้เจ้าตัวถูกลดบทบาทเป็นตัวสำรองเพียงเท่านั้น และแทบไม่ได้ลงสนามเท่าที่ควรตลอดระยะเวลา สอง ปี จนสุดท้ายฮาเมส โรดริเกสก็ตัดสินใจย้ายออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวไปทำผลงานได้ดีกับบาเยิร์นมิวนิกในลีกเยอรมันถึง สอง ปี ก่อนจะย้ายมาฤดูกาลสุดท้ายกับมาดริดในปี สองพันสิบเก้า แต่เสื้อหมายเลขสิบของเขาก็ถูกยึดไปโดยลูก้าโมดริช ทำให้ฤดูกาลสุดท้ายกับมาดริดเจ้าตัวจึงได้ใส่เสื้อหมายเลขสิบหกแทน ฮาเมส โรดริเกสถือว่าล้มเหลวในการใส่เสื้อเบอร์สิบอีกคนคนสุดท้าย คนที่ เจ็ด ลูก้าโมดริช ประเทศโครเอเชีย ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน ลูก้าโมดริชย้ายมาเรอัลมาดริดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สวมใส่เสื้อเบอร์ สิบเก้า ไป ห้า ฤดูกาลด้วยกัน จนการย้ายตัวของฮาเมส โรดริเกสเกิดขึ้น ทำให้โมดริชขอย้ายเบอร์เสื้อไปเป็นเบอร์ สิบ แทน เป็นเบอร์เดียวกันกับที่เขาเล่นให้กับทีมชาติอีกด้วย เบอร์ สิบ ในความหมายของโมดริชมันมีคุณค่าอย่างมหาศาล เพราะมันหมายถึงหมายเลขของนักเตะที่ดีที่สุดในทีม เป็นจอมทัพคอยขับเคลื่อนทีมให้ประสบความสำเร็จ เป็นไอคอนให้กับเด็กรุ่นหลังๆให้เจริญรอยตามตำนานหมายเลข สิบ เหมือนอย่างที่เปเล่ เดียโก้ มาราโดน่า ซินดิน ซีดาน โรเบโต บาโจ เคยสวมใส่มันมาแล้ว ตลอด สิบ ปีที่มาดริดไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ความสามารถอีกแล้ว ลูก้า โมดริชคู่ควรกับเบอร์นี้เป็นอย่างมาก การคว้าแชมป์ยุโรป สี่ สมัย เป็น สาม สมัยติด แชมป์ลีก สอง สมัย และบอลถ้วยอื่นๆอีก สิบเอ็ด รายการ แถมด้วยรางวัลส่วนตัวบาลังดอร์ในปี สองพันสิบแปด เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคำว่าตำนานเบอร์สิบที่ดีที่สุดของเรอัลมาดริด หลังจากนี้ไม่ว่าใครจะมาสานต่อตำนานเบอร์สิบที่มาดริดก็คงยากมากๆที่จะทำลายผลงานอันยอดเยี่ยมของลูก้าโมดริชลงได้ และเพื่อนๆคิดว่านักเตะคนไหนจะสามารถสานต่อตำนานเบอร์สิบนี้ได้ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ Friend Zone Football เพราะฟุตบอลคือเพื่อนของเรา สวัสดีครับ